จะให้ daddy เหรอ นาตาชาเอามาให้ daddy ได้ไหมไหวไหม นาตาชาเดินเอามาให้ daddy ไหวไหม เดินโยนมาเลยก็ได้ โยนมาเลยก็ได้ค่ะเอาไหมคะ จะเดินมาหา daddy มา มาเร็ว ฮะ เฮ้ย นาตาชา มาหา daddy สิโยนมา <laughs> เล่นกับ daddy เหรอ เอ้ยเก่งแล้วนะเนี่ย